ลือสนั่นเลยค่ะว่าน้องต้นข้าวสุปรียาสำหรับปิดเทอมนี้นะคะ น้องจะมีโอกาสไปทำการแสดงที่ต่างประเทศถึงยุโรปเลยทีเดียวจริงไหมอะไรยังไงเดี๋ยววันนี้แอดมินจะมาเล่าให้ฟังค่ะกราบสวัสดีนะคะ เอฟ ซี แฟนคลับนะคะ น้องต้นข้าวสุปรียากันทุกๆท่านด้วยนะคะ วันนี้นะคะแอดมินมาอัปเดตเรื่องราวดีๆของต้นข้าวกัน คือล่าสุดทุกคนคะเราไปเห็นประเด็นนี้มาว่าน้องต้นข้าวสาวน้อยเสียงมหัศจรรย์คนนี้นะคะ ได้ข่าวมาว่านะคะมีเจ้าภาพหรือว่าทางด้าน เอฟ ซี แฟนคลับที่อยู่ต่างประเทศแดนไกลหลายๆท่านเนี่ยคือ โดนใจในเสียงของต้นข้าวสุปรียาค่ะ เพราะว่าเสียงของน้องเนี่ย ก้องกังวานไปถึงยุโรปเลยทีเดียวนะคะ ก็อยากจะได้น้องต้นข้าวสุปรียานะคะ มาทำการแสดงนะคะ ให้กับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับที่อยู่ต่างประเทศ รวมไปถึงไปเผยแพร่วัฒนธรรมของคนไทย ให้ต่างชาติหรือว่าให้โลกได้รู้นั่นเอง โอ้โห บอกเลยนะคะ ต้นข้าวสุปรียาสาวน้อยคนนี้ไม่ธรรมดาจริงๆค่ะอ่ะขอพูดประวัติคร่าวๆของต้นข้าวสุปรียาแล้วกันเนาะ คือน้องเองนะคะ ตอนนี้คืออายุนะคะอยู่ที่ สิบสาม ปีเพิ่งครบ สิบสาม ปี แต่ตอนที่น้องนะคะ ไปรายการดังอย่างรายการดวลเพลงชิงทุนเนี่ย ตอนนั้นน่ะน้องมีอายุนะคะ สิบสอง ปี แล้วตอนนี้เพิ่งครบ สิบสาม ปีบริบูรณ์ไปแล้วเนาะ น้องเนี่ยนะคะมีชื่อเสียงมาจากรายการดังอย่างรายการดวลเพลงชิงทุน ซึ่งนะคะน้องเนี่ย มีดีกรีเป็นแชมป์ทั้งหมด หกสิบแปด สมัยเลยทีเดียวนะคะ ทุกคนค่ะ ไม่ธรรมดาจริงๆสำหรับสาวน้อย สิบสอง ปี แต่จริงๆแล้วเบื้องหลังเบื้องลึกของต้นข้าวสุปรียา ก่อนที่จะคว้าแชมป์ทั้งหมด หกสิบแปด สมัยเนี่ยก็ไม่ใช่ธรรมดานะคะ น้องเนี่ยอยู่กับคุณย่าเพียงลำพังสองคนเนาะ ด้วยเหตุผลที่คุณพ่อคุณแม่นะคะไม่สามารถอยู่ด้วยในช่วงนั้นนะคะ ก็ทำให้ทั้งคู่เนี่ยค่ะอยู่กับคุณย่า แต่ว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็ไม่ได้ทอดทิ้งนะคะ แต่ว่าน้องเนี่ยต้อง อ่าได้รับการดูแลจากคุณย่านะคะ แล้วทีนี้นะคะ ตอนนั้นเป็นช่วงวัยเด็กของน้อง แล้วคุณย่าเองเนี่ยคือเป็นคนที่ คุกคีกับเสียงดนตรี เพราะเคยทำงานในคาราโอเกะมาก่อนนะคะ แล้วก็น้องต้นข้าวเองก็ได้มีการคุกคีกับเสียงเพลง โดยเฉพาะเพลงลูกทุ่งยุคเก่าๆค่ะ น้องเองก็หลงไหลเพลงลูกทุ่งมานะคะ แล้วก็ได้มีการเนี่ยซ้อมร้องเพลงทุกวันทุกวันโดยมีคุณย่านะคะ คอยชี้นำคอยแนะแนวทางให้น้อง จนน้องเองนะคะ ทุกคนคะฝึกฝนการร้องเพลงมาตั้งแต่เด็ก และทำให้น้องนะคะเป็นเด็กที่มีพรสวรรค์ในเรื่องการร้องเพลงเป็นอย่างมาก ช่วงวัยหกขวบนะคะ ต้นข้าวสุปรียาก็เคยเข้าสู่รายการดังอย่างไมค์ทองคำเด็กมาก่อนแล้ว ถ้าใครได้ย้อนดูคลิปนี้คือคลิปเนี้ยกลับมาเป็นไวรัลอีกครั้งหลังจากที่ต้นข้าวสุปรียามีกระแสจากรายการนะคะดวลเพลงชิงทุนนะทำให้แบบ เอฟ ซี แฟนคลับที่เป็น เอฟ ซี น้องอ่ะไปย้อนดูคลิปอีกทีค่ะทุกคนค่ะทำให้น้ำตาแตกทั้งประเทศเลยทีเดียวเนาะอ่ะอย่างที่ว่าค่ะน้องเองเนี่ยเป็นเด็กน้อยนะคะคนหนึ่งที่ ตั้งใจในเรื่องของ ฝึกฝนร้องเพลงและพัฒนาตัวเองในเรื่องการร้องเพลงจนณปัจจุบันนะคะเสียงของน้องเนี่ยมัดใจ เอฟ ซี แฟนคลับได้ทั้งประเทศเลยทีเดียวและก็ทำให้น้องเนี่ยดังไกลไปถึงต่างแดนนะคะซึ่ง บอกว่าน้องต้นข้าวสุปรียาอาจจะได้มีการร่วมงานนะคะกับทางด้านนะคะ เอฟ ซี แฟนคลับที่อยู่ทางด้านต่างแดนเนาะโซนยุโรปนะคะไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกายุโรปนะคะหรือว่าประเทศเพื่อนบ้านยังไงก็ หลายๆคนเป็นห่วงในเรื่องของการเตรียมตัวของน้องต้นข้าวสุปรียานะคะว่าเออการเดินทางที่จะไปทำการแสดงนั้นยุ่งยากอะไรไหมอันนี้ตรงนี้นะคะเราเชื่อว่าทางด้านครูนิวนะคะเป็นบุคคลคนหนึ่งเป็นบุคคลสำคัญมากๆสำหรับน้องต้นข้าวที่เป็นคนดูแลแล้วก็ support ต้นข้าวสุปรียาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ให้การช่วยเหลือต้นข้าวสุปรียานะคะตั้งแต่น้องยังเด็กจนถึงปัจจุบันนี้แล้วก็เป็นคนหนึ่งที่เห็นแววต้นข้าวสุปรียาในเรื่องการร้องเพลงนะคะตอนนี้คุณนิวเองก็เป็นคนดูแลต้นข้าวสุปรียาร่วมกับคุณย่าเนาะ อ่าเราคิดว่านะคะในเรื่องของพาสปอร์ตหรือว่าหนังสือเดินทางวีซ่าต่างๆเนี่ยทางด้านผู้หลักผู้ใหญ่นะคะที่คอยสนับสนุนน้องต้นข้าวเองก็คงจะ จัดสรรให้เป็นอย่างดีอย่าลืมเตรียมตัวนะคะเพราะว่าเรื่องของวีซ่าเนี่ย ศิลปินดังๆนะคะแบบว่าเบอร์ใหญ่ๆหลายๆคนเขาก็พลาดโอกาสที่จะไปทำการแสดงต่างประเทศเพราะว่าวีซ่าออกไม่ทันเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะนะคะถ้าสมมติว่าแผนเรียบร้อยเรียบแผนงานเรียบร้อยแล้วเนี่ยยังไงก็อยากให้ดำเนินการเรื่องวีซ่าไว้ก่อนเลยนะคะเพราะว่าตอนนี้คำว่าวีซ่าเนี่ยไม่เหมือนแต่ก่อนแล้วนะคือค่อนข้างที่จะออกให้เราช้าเพราะว่ามีการตรวจสอบมากมายเลยทีเดียวค่ะอ่ะใดๆแล้วก็ ดีใจสำหรับเราคนหนึ่งที่เป็น เอฟ ซี แฟนคลับน้องต้นข้าวแล้วก็ดีใจแทนคนไทยนะคะที่น้องต้นข้าวสุปรียาจะไปเผยแผ่วัฒนธรรมของคนไทยโดยเฉพาะเพลงลูกทุ่งที่มันเป็นศิลปะวัฒนธรรมของคนไทยแบบดั้งเดิมเลยนะคะก็ขอให้น้องเองนะคะมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะมี เอฟ ซี แฟนคลับรักมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็การเดินทางไปยุโรปครั้งนี้ก็ขอให้น้องเนี่ยเก็บเกี่ยวประสบการณ์นะคะประสบการณ์ชีวิตที่เดินทางไปต่างประเทศแล้วก็ประสบการณ์ชีวิตที่ไปมอบความสุขให้กับ เอฟ ซี แฟนคลับต่างประเทศด้วยนะคะสำหรับวันนี้แอดมินก็มาอัปเดตเรื่องราวดีๆไว้เพียงเท่านี้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ